เห็นไหมครับข้างหลังเห็นไหมครับ คนลุมนี่ข้าวหมกคนลุม
ไก่ทอดไก่ทอดคนลุม
<laughs> ข้าวหมกคนลุมบอกเลยว่ามาที่นี่เนี่ยอาหารการกินเราถือว่าสุดยอดซุปเปอร์สมบูรณ์จนกลับไปเนี่ยต้องลดกันอย่างหนักเลยเพื่อร่างกายที่ทำงานได้อีกยาวๆ
ครับผม ครับ
เพราะไม่งั้นเนี่ยโอ้โหพังนะ
ผมว่าที่นี่เขากินข้าวกันวันละน่าจะ7 มื้อป่ะ
รวมถึงประเภทอาหารที่เรากิน
ครับ
ส่วนใหญ่ที่เพื่อนเราพาไปกินเนี่ยจะเป็นแป้งหนักแล้วก็มันทอดซะส่วนใหญ่อะวันนี้ทั้งที่พูดอยู่นะ
อ่า ครับ แต่ก็ร้านไก่ทอด
ไก่ทอดข้าวหมก
รออยู่ข้างหลังแล้ว
นะครับผมนี่คือความพิเศษของเขาเนี่ยคือถูกไม่รู้พิเศษหรือเปล่าแต่ว่าถูก
ข้าวหมกเขาเรียกว่าข้าวหมก20เว้ยชื่อที่พิมพ์เจอเลยนะข้าวหมก20
มันชื่ออะไรพี่มันเดี๋ยวไปถามไอ้แบบบีดีกว่า
แบบนี้
ข้าวหมก20 บาทนะครับซึ่งเราไม่รู้ว่ายังไงเดี๋ยวเราขอไปถามแบบบีบอกว่าตอน20
ใช่
บาทเองค่าครองชีพที่นี่ถูกมาก
ส่วนใหญ่ไม่แพง
ใช่
อุ้ยหอมฟุ้ง
แล้ว คุณลองดูหน่อยเชี่ยคุ้มเลยอ่ะไก่ทอดอย่างคุ้มเลยว่ะ
อ๋อ ฟิลเหมือนไก่ทอดหาดใหญ่เลยเว้ย
เฮ้ยมีสิทธิ์อร่อยวะอร่อยไหมครับบ้างอร่อยครับ
เดี๋ยวให้บังสั่งดีกว่าให้บังสั่ง เขากินอิ่มแล้วเหรอ
ไม่ถึงขนาดต้องจัดให้ไม่ให้คนเยอะ เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนเดี๋ยวโดนแทรกโต๊ะไม่ได้
อ๋อ
คนเยอะจัด
เดี๋ยวเขาเก็บโต๊ะให้เดี๋ยวค่อยสั่งนะเฮ้ยอันนี้ป่ะอาหารญี่ปุ่นที่บงเคยเล่าให้ฟัง อาหารญี่ปุ่น ในเมืองนันลาคุณเก็บโต๊ะไว้ก่อนนะ
ใช่
เดี๋ยวเขามารับออเดอร์ อ๋อยังไม่สุกใช่ป่ะเดี๋ยวรอได้ครับสั่งที่โต๊ะเลยป่ะครับ โอเคเดี๋ยวหรือว่าเดี๋ยวให้จดเอา มาบอกที่นี่ก็ได้ไก่ยังไม่สุกรอแป๊บ ทานไหมอาหารญี่ปุ่น5 บาท จำที่เราคุยกับบงได้ป่ะใช่อาหารญี่ปุ่น5 บาท อันนี้คือวาซาบิ อันไหน
นี่
ไม่มีวาซาบิมีแค่นี้
ยังไงนี่เลยไอ้ไข่นกกระทา
อันละ ใช่ไม่มีมีแค่นี้
แต่5 บาทอะมันก็ต้องประมาณนี้แหละ
ใช่ใช่ประมาณนี้แหละประมาณนี้
ลองชิมไหม5 บาทมันจะหรูหรากว่านี้มันน่าจะ
ก็ตามราคา
ไม่ถูกต้องอันนี้อะไรวะเนี่ย
ไส้กรอก
แล้วเนี้ย
ก็ไส้กรอก
แล้วเนี้ย
ก็น่าจะไส้กรอก
เฮ้ย
ไส้กรอก
หอ ใช่ อันเนี้ย
ไส้กรอกปลา
อันเนี้ย
ผู้อ่าน
ปูอัด
อันเนี้ยล่ะ
ไม่รู้ไอ้เหมือนปลาหมึกอะเล็กๆนี่คือ
อ๋อ
มันคืออะไรครับ
ไม่รู้เหมือนกันมองไม่ออกเลยหอยเหรอ
เหมือนหอยชุบเค็มที่เรากินอยู่บงนะ
อ๋อโอเค
ไอ้หอยแม่น้ำอ่ะ
น้ำตก อ่า
5 บาทได้แหละ
อันนี้ล่ะ
ไส้กรอก
ก็น่าจะไส้กรอก
อ่าไส้กรอกอะไรที่มันพันสาหร่ายมาไก่สาหร่ายอ่ะตัดครึ่ง
ขาครึ่ง
ก็ซื้ออย่างเดียวลองชิมมั้ย
คุณไม่ได้อยากให้ลองหรอกคุณบังคับให้ช่วยกิน
ลองเออคุณเคยกินเปล่า
โอ้โหดูดิ ชัดเลย
แต่ได้ feel
มีกลิ่น
กินอะไร
นาที่ว่า
ไอ้บางถ้าเราไม่สั่งเราไม่ได้กินป่ะ
สั่งเลยมีอะไรบ้าง
ข้าวหมกครับ
อ่ะข้าวมันอาหรับข้าวมันอาหรับหนึ่ง
ข้าวมันอาหรับหนึ่งข้าวมันอาหรับหนึ่ง
เอาข้าวหมกยังไม่สุก
อยากกินข้าวหมกมากรอนานนะครับข้าวหมกรอนานไหมข้าวหมก
ตั้ง
ผมเอาข้าวมันอาหรับ
ไก่เปล่าไหมไก่เปล่าอ่ะ
เฮ้ยวันนี้สายไม่ใช่วันของเราอะไปตอนเช้า
ตั้งแต่เช้าเป็ดหมดมากินนี่ข้าวหมกหมด
อืม
และจะรอด้วยนะแต่เพิ่งตั้ง นี่คือวันที่วันไหนไม่ใช่ของเรามันจะไม่ใช่ของเราจริงๆเดี๋ยวลองมาดูข้าวมันอาหรับ20 บาท
อืม 20 อ่ะคุณถือไปเลย
จะเป็นยังไง
กะเอาไก่ทุกส่วนเลยนะใส่จานต่างหาก แม่ค้าร้านนี้สวยนะทอดเดือดเดือดปุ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 ดกะน้ำมันก็สกีนะ นี่ แล้วพอทอดเสร็จเขาก็ ใส่ในนี้ ดูคนเข้าคิวเลย โอ้โหนู่นข้างนอกนู่นไปพอละเดี๋ยวรอชิม
เขาจะแยกมาตับสุกยังครับสุก ตับมีไหมครับ ตับไม่มี ไม่ใช่วันของเรา
ไม่ใช่วันของเรา
คุณว่าไก่ต้มมีไหมเขามันมีเขียนอยู่ไก่ต้ม
สั่งเลยเอาข้าวมันให้
นี่ไง นี่คุณบาง
ไม่นี่ผม
ดูจากรูปการแล้วเนี่ยไก่ต้มไม่มี โหแต่ให้เยอะอยู่อะ20 บาทไม่น้อยผมบอกเลยว่า
อันนี้20 บาทถูกป่ะ
20 บาท
แล้วเห็นสีน้ำตาลไม่รู้ว่าคุณจะเห็นหรือเปล่าในกล้องเนี่ยอาจจะซีดกว่าหน่อยถูกป่ะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยข้าวเม็ดข้าวเนี่ยเหมือนข้าวไทยนะ
ครับ ผมว่าเป็นข้าวไทย
ข้าวไทย
แต่หุงแบบอาหรับ
ใช่ป่ะแต่กลิ่นมันมาจาก
เครื่องเทศ
อ่า
ปกติข้าวหมกบ้านเราจะเป็นสีเหลืองอันเนี้ยเป็นข้าวหมกอาหรับอีกชนิดหนึ่ง
อีกชนิดหนึ่ง
ที่
ใช้เครื่องเทศคนละแบบเหรอ
ใช่วันก่อนที่เรากินที่ปัตตานี มันก็จะเป็นอีกแบบ
อีกแบบหนึ่งน่าแสดงว่าเขาไม่ใส่ขมิ้น
ไม่ใช่
อาหรับเขาไม่ได้ใส่ขมิ้นใช่ไหม
แต่กลิ่นก็ไม่ใช่ด้วย
บางคืออาหรับเนี่ยมันมีข้าวหมกหลายชนิด มันมีกัปซะมีพะเลามีเบรียานีอันนี้เป็นชนิดหนึ่ง
อีกชนิดหนึ่ง
ที่ adapt มาใช้วัตถุดิบในพื้นที่แล้วใช่
ของเราเพราะว่าถ้าใช้ข้าวของเขาเนี่ยมันแพงมากแล้วมันจะขาย20 บาทไม่ได้
รวยแน่
รวยแน่
คือนอนตีนไก่หน้าผากแล้วตะโกนรวย เดี๋ยวเรามาลองดูว่า20 บาทให้อารมณ์เลยให้อารมณ์อาหรับเลยเพราะว่ากลิ่นแบบคุณจินตนาการไม่ออกแน่เพราะมันไม่ใช่ข้าวหมกเหมือนที่เรากินกันครับ
ๆอืม
เดี๋ยวผมขอทานข้าวก่อนสักคำหนึ่งขออนุญาตใช้ช้อนนะครับ
ได้
ทำแล้วปกติมึงใช้อะไร
จะขออนุญาตทำเหี้ย
กระบวย เฮ้ย มันเป็นชนิดข้าวที่แบบกินแล้วอร่อยเลยอร่อยเลย
เฮ้ยเวลาข้าวหมกเขาจะใช้ข้าวแข็งใช่ป่ะถ้าภาคกลางเรียกข้าวแข็งๆหน่อย
ปกติอะถ้าเป็นข้าวหมกไทยก็จะใช้ข้าวไทยแล้วแต่ชนิดแล้วแต่ราคาของร้านบางร้านก็จะใช้ข้าวแข็งถ้าร้านเนี่ยมันแปลกมากตรงที่ข้าวไม่ได้แข็งคือคนจะจินตนาการว่า20
อ่า
บาทเนี่ยคือข้าวแม่งแข็งแต่เนี่ยข้าวไม่ได้แข็งแบบนั้นและกลิ่นของเครื่องเทศอ่ะ
ต้องเละแน่เละแน่นอน
เขาถึงนะ
ยังอยู่ครบเลย
ถึงมาก ผมเลยตกใจว่า20 บาทไม่ได้แบบว่าลดคุณภาพขนาดนั้นนะ ที่ข้าวที่ถือว่าถูกป่ะ
โคตรถูก
ผมก็ว่าอยู่
ถูกมาก
เพราะว่าซูชิ5 บาทไอ้นี่20 บาทแต่ว่า
20 บาทของเขาเนี่ยคือข้าวกับไก่หนึ่งชิ้นนะ
หนึ่งชิ้น
อืม
แล้วไก่ไม่ได้ขี้เหร่เลย
ไก่ชิ้นใหญ่หมดเลย
เท่ากับเขาขายอย่างงี้เว้ยกูว่าเขาขายเนี่ยข้าว10ไก่10เพราะว่าเราสั่งไก่เปล่าเขาให้มา2ชิ้นเขาจะได้คิดตังค์เป็นจาน20
เนาะ
บาทเหมือนกัน เออ
ไม่ได้เป็นกิมมิค มีคนสั่ง20 บาท
20 บาทเลยแล้วก็หนังเนี่ย รู้สึกว่าจะหอมกว่าเจ้าที่เรากินมาไม่นับหาดใหญ่ยังไม่นับหาดใหญ่
ถ้าไม่นับผัดใหญ่หอมกว่าเพราะเมื่อกี้ผมชิมแล้ว หอมกว่า
อร่อยกว่า
แล้วก็น้ำจิ้มเขาเยอะนะมีน้ำจิ้มแบบข้าวมันไก่ด้วยใช่ป่ะ
นี่ครับน้ำจิ้มมีให้เลือก3แบบนะครับ โอ้ นี่ครับแม่ประนอม
น้ำจิ้มข้าวมัน
นี่แม่
ข้าวมันแล้วก็อันนี้แปลก
อันนี้
น้ำจิ้มเผ็ดป่ะ
มันเหมือนน้ำจิ้มไหมเนี่ย
เหมือนน้ำจิ้มมะขามที่เขากินอะ
น้ำ
อ่า
ใช่หรือเปล่าขอลองเลยนะ คลับคล้ายคลับคาเหมือนจะใช่แต่ก็ไม่ซักทีเดียวนะ เอ้ยไม่ซักทีเดียวว่ะ
มีกลิ่นอื่นเหรอ
มันไม่ใช่น้ำจิ้มลูกชิ้นอะ
ไม่ อ่า
ออกเค็มๆหวานๆผมเคยได้กลิ่นเนี้ยจากการไปกินข้าวแกงแต่ไม่รู้ว่าอะไรอ่ะ
จะบอกน้ำจิ้มไก่ทอดอันนี้ก็น้ำจิ้มไก่ทอด
ใช่
แต่เนี่ย
หรือว่าเขาเอาไว้กินกับข้าวมัน
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอเฮ้ยมันแปลกมากเลยว่ะ
น้ำจิ้มข้าวมันไก่ก็เปรี้ยวนะข้าวขาวอะลองดิ
เดี๋ยวผมขอ ลองกินกับน้ำจิ้มข้าวมันไก่ ดูว่า20 บาทน้ำจิ้มจะเป็นไง
น้ำจิ้มนี่อร่อยผมชอบเลย
แต่เด็กกินข้าวนี่นะ
ต้องกินกับข้าวขาว
ไอ้สับแม่งไปกัน
ลองสั่งข้าวขาวมากินป่ะ
ลองดิ
แล้วแบ่งข้าวนี้ให้บังเอาไก่ไหม มันหมดแล้วครับ
วันนี้มันไม่ใช่วันของพวกคุณ
อดไปอีกแล้ว
บางคนบอกว่าไม่อร่อยหรอกแต่ราคาที่กำลังกิน 20 บาท คืออร่อยไม่ได้ข้าวไม่ได้แข็ง
อืม
ได้ ไม่เหยียบด้วยนะ
เขาทำมีรสชาติ แต่ไก่ทอดคือ ผมเซอร์ไพรส์ข้าวนี่ว่ะไม่มีในหัวเลยอันเนี้ยจะอร่อยกินกับทอดอันนี้เหรอวะหรือวะ
มีไก่ทอดอันนี้อร่อย
บ้านะ เนี่ยข้าวก็ไม่ค่อยเข้านะ
ข้าวรู้สึกเหมือนกันนะข้าวยิ่งกินยิ่งหอม
ข้าวมันควรอยู่เดี่ยวๆอะ ที่ไม่ควรมีอะไรมายุ่งอะ
ไม่ต้องใส่น้ำจิ้มอ่ะมัน จะดีเว้ยแต่ผมชอบนะไอ้น้ำจิ้มดำ
ไม่คือ
ทีนี้แม่งอร่อยแน่
แล้วผักแม่งเยอะ
โอ้โห 3 ทุ่ม 2 ทุ่ม 1 ทุ่มใครดูบอกเลยไส้แตกชิ้นนี้และคำนี้ด้วยผมดูทรงแล้ว
ผมขอคำเดียวเต็มเต็ม โอ้โหคำนี้ด้วย
แอบว่ะคำนี้ ตายว่ะ
โหเหลือ
นี่เป็นไงเหลือตรงไอ้นี่ไว้เหลือตรงตะตุ่มเอาไว้เหลือตรงตะตุ่มเอาไว้ครับตรงนี้เหลือตะตุ่มแล้วตะตุ่มเข้าไปแล้วครับโอ้โห และกินตะตุ่มไก่ที่ตีชนะมาแล้ว10 นัดแต่ว่านัดที่11เผอิญว่าโดนวางยานัดชิงครับใช่โดนวางยานัดชิง
แล้วไก่ไม่สู้
ครับไปตีที่ฝรั่งเศสครับปี98ครับไก่ตัวนี้เผอิญว่าโดนวางยาครับแล้วร่างกายเสียไปเลยจึงมาเป็นไก่ตัวนี้ครับ
เดี๋ยวแค่นี้ ครับ แล้วผมก็ได้ทานไก่นักสู้ไปแล้ว
นี่ครับ ครับผม ชิคเก้น98
อยู่พูดมา อ่านมือ ก็ไก่พวกนี้เขาไม่ค่อยมีนี่ให้ใช่ไหมความเชื่ออะไร ไม่มีเขาไม่ใช่แบบหาดใหญ่
ไม่ใช่หาดใหญ่สไตล์ครับโหมาใหม่ๆเลยทำไมน่ากินจัง โอ้ยข้าวมันอร่อยดีว่ะ แต่เหมือนเลยเยอะสุดเลยนะ
เขาทำเยอะ
อ๋อ
ชื่อร้านเขาอะไรบ้างอิ่มนะ20
อิ่มละ20ใช่ป่ะ อ๋ออิ่มละ20โอ้อันนี้ตาย
โอ้ย
อันนี้ผมบอกเลยตายตรงนี้ครับ
3 ทุ่ม
โอ้โห โอ้โหนัวไปนะนัวไปเรื่อยนะนัวไปเรื่อย
โอ้โหคำนี้นะ
กลับ 108 คำกลับ108 ทีครับกินแล้ว
มันจะมีพุทธคุณ
ใช่ครับ
ในเชิงเมตตามหานิยมไหมที่คุณชอบใช้เนี่ย
ใช่ครับแม่ตามหานิยมครับไก่รักไก่หลง เดินไปไหนไก่ก็เดินตาม
และไอ้ไก่98เมื่อกี้หลงตายเลย โอ้โหเนี่ยดูอันนี้ไก่97มันจะหลุดเห็นนะ
ปีนี้
ดึงเป็น
นี่ไก่ผ้าบาง
ซักเยอะไม่ได้ ย้วย
สักเดียวไม่ได้หนังหลุดจะไม่เห็น ข้าวเนี่ยคือตั้งแต่มาผมยังไม่เคยกินเลยข้าวเนี่ยถูกป่ะ
ใช่ยัง
เนี่ยไม่กินอันนี้ครั้งแรก
ไอ้ที่เรากิน
อันนั้นก็เป็นข้าวหมกอาหรับเลย
ข้าวหมูอะไร
แต่อันนี้เป็นข้าวหมกข้าวมันอาหรับ
ข้าวหมกเหมือนกันจำได้ว่าที่บงบอกว่าที่เนี่ยเขาดัดแปลงให้มันอยู่กับคนที่นี่ได้
แต่ว่า อ๋อใช่เขาจะรับมาก่อนแล้วก็ดัดแปลงให้เข้ากับนราธิวาสยังไงก็ได้อาหารทุกแบบจะต้องโดนดัดแปลงให้เป็นของนราธิวาสทั้งหมดรวมถึงข้าวมันอาหรับด้วยเมื่อกี้เขาเขียนข้าวมันอาหรับ
อืม
เป็นข้าวมันเหมือนกันแต่ว่าอยากจะใส่เครื่องเทศของอาหรับเข้าไปจึงเกิดมาเป็นข้าวมันอาหรับนะครับผมที่กินกับไก่ทอด
ไก่ทอดสักชิ้นนั่นไม่เล็ก
ไม่เล็ก
เนี่ย
น่ะ ใหญ่มาก
แล้วก็จะบอกว่าไม่ได้กลิ่นเครื่องเทศก็ นี่นะเนี่ย
เครื่องเทศก็ขึ้นอยู่นะบาง
คลุกแป้งหน่อยหน่อย ใส่เครื่องเทศ
แล้วแป้งไม่หนาด้วยนะ อืม
มีงาด้วยป่ะ
อืม
เฮ้ยไก่ไม่มีงาช้างมีแต่ช้างที่มีงา
<laughs> นี่งา
เนี่ยคุณไม่เคยเรียนสอบ
อืม
โอ้โห
ไก่มีหงอนช้างมีงา
ไก่มีหงอนช้างมีงา
ถึงบอกว่าให้มานาไก่มีงา
อ๋อที่เราพูดเมื่อกี้ไงถ้ารับอะไรมาแล้วจะปรับให้เป็นของนราธิวาสแม้กระทั่งไก่
ไก่เบตงมัน
มี
อืม
นี่
ไก่นารามีงา
ไก่นารามีงา
มีงา
เนี่ยประวัติศาสตร์จะถูกบิดเบือนเพราะพวกมึง
อืม
<laughs> ผมเคยคุยเล่นๆปั่นๆกันอย่างนี้ในคลิปอ่ะเขาบอกว่าถ้ารู้ประวัติศาสตร์ไม่จริงไม่ต้องพูดก็ได้นะครับคือจริงๆอ่ะไอ้ข้อมูลเนี้ยคุณไม่น่าเอาไปเครียดอยู่แล้ว
เหมือนไปร้านผมแล้วล้อกันอะเขาว่าอะไรนะคนก็บอก
ผมก็ชอบล้อร้านพี่อ้นแล้วคือคนดูอาจจะหลุดเข้ามาดูใหม่ๆไงแล้วผมแบบอย่าพูดถึงร้านชุนหัวเหี้ยอารมณ์เสียแม่งกำลังดีๆอยู่ไหนฮะอารมณ์เสียเลยคนบอกว่า ทำไมต้องอารมณ์เสียครับเชียร์เขาบ้างก็ได้นะครับคุณก็ไปกินข้าวบ้านเขาบ่อยไม่ใช่เหรอทำไมอ่ะร้านเขาไม่ดีขนาดนั้นเลยเหรอผมคิดใจพี่อ่ะไม่น่ามาอารมณ์เสียกับประโยคผม หมายถึงเราเล่ากันขำๆนะ
อืม
คือเราเข้าใจแต่ว่าชั่วโมงนี้มันเครียดมากนะมันอาจจะตี
คนมันแค่บางทีมันหลุดไป
ใช่บางทีมันหลุดไงตีเป็นอื่นได้นะ
แต่ไม่ใช่กับจุนหัว
ในสามจังหวัดเนี่ยเมืองนาราเนี่ยถือว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยถูกสุดป่ะ
หาของที่ถูกได้ใช้คำนี้
มีช้อยให้เลือกแพงก็มี
มี choice ให้ มี choice ตั้งแต่แบบรากหญ้าสุดๆเพราะว่าคนที่นี่มันชาวประมงอะ
อ๋อมันเลยมีถูกสุด
อืม
ใช่วัตถุดิบบางอย่างเนี่ยเขามาจากทะเลแล้วก็ทำหน้าบ้าน
อ๋อ
อืม
เราก็เลยแบบว่าจะเห็นแก๊ปของราคาที่มันต่างกันเยอะมากๆเยอะแบบเยอะสุดๆแบบอย่างเช่นแบบเราไปกินอีกที่หนึ่ง90 100
นี่ โกลกเมื่อวานอ่ะ
ที่โกลกเรากินไป 1,000 บาทแต่มานี่เราอิ่มแล้วอิ่มเหมือนกันเลย
100 กว่าบาท
คนละ 20 บาท
ใช่เนี่ยเรากินทั้งหมดเนี่ยถึง100ป่ะไม่รู้นะประมาณ100
ประมาณ100เศษๆแหละผมว่าเพราะว่าเราเติมไก่ไปหลายรอบเลยนะ
แต่เมื่อวานน่ะเราไปกินราคามาเลยเราไปกินของมาเลยเราเลยไม่รู้
ใช่ ถ้างั้นผมไม่อยากรู้เหมือนกันเอางี้ถ้าใครดูถึงตอนนี้นะถ้าที่กรุงเทพมีข้าวมันอาหรับเฮ้ยแนะนำหน่อยผมอยากรู้ว่าถ้ามากินนี่แล้วไปกลับไปกินที่กรุงเทพเนี่ยจะมีข้าวมันอาหรับให้เรากินบ้างหรือเปล่าหรือว่ามันจะเป็นยังไง
บอกคนดูก่อนว่าไม่จำเป็นต้องราคานี้ก็ได้
ไม่จำเป็นต้อง20 บาทนะพี่ หมายถึงว่าขอเป็นข้าวหมกอาหรับอะ
เดี๋ยวโดนด่าอีกบอก20 บาทหาข้าวมัน20นี่ ไอ้เหี้ยเขาจะอยู่ไง
ข้าวเปล่า 20
ด่ากูอีกแล้ว
ข้าวเปล่า20ยังหายากเลย
เขาจะอยู่ไงฮะ20 บาท
พวกมึงแม่งไปกินฟรีอีกแล้วกูไม่เคยกินฟรี
วันนี้ขอไปก่อนครับกับข้าวหมก20เรารู้แล้วที่นี่คุ้มอิ่มมาก3จับครึ่งไม่ต่ำกว่านี้
มีแน่3 จับครึ่ง
3จับครึ่งไม่ต่ำกว่านี้แน่ๆนะครับด้วยความคุ้มรสชาติของเขาประสบการณ์ที่ได้3จับครึ่งครับ
ไป
ไป
คุณเคยเห็นไหมไก่มีงา
เดี๋ยวก็ดราม่าอีกหรอก
เอ้า
คุณของกินไม่ใช่ของเล่น
คุณเล่นไม่ได้เหรอก็ผมกินอยู่เนี่ย ข้าวสามไก่จานหนึ่งแล้วไก่อีกจานใช่ไหม
ไก่3จานทั้งหมด9ชิ้น
185 บาท เรียบร้อยครับ